สบายดีพี่น้องป้องปลายเบิร์ดกุสุคน เบิร์ดสมองสบอนข้อน้ำพี่น้ำน้องน้ำพ่อแม่พี่ป้านาอาเข้าสู่ พื้นป่า ดงพงไพ่อีกพี่น้องเอ้ยเนาะ หาอยู่หากินหาเก็บเห็ดคือเก่าพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามื้อนี้มาสองคนเนาะ กับลูกสาวมื้อนี้ น้องลัดดาวัลมานำ พาน้องลัดดาวัลมาเกลือยุงมื้อนี้ เนาะ เก็บเห็ดขมเห็ดหวาย มื้อที่สามพี่น้องเอ้ยเนาะ มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าสิได้ คือเก่าบ่ ว่าสิมานคือเก่าบ่ น้องลัดดาวัลก็ ครั้งแรกนะสิพะมาหาเห็ดน้ำพร ปีนี้เนาะ ใช่ป่ะฮะ
อืม
อืม
งามได้
เออ เออ เอาโลด
เอาบอไปสินะ
เอาเอา เอาไปต้ม บ้านนี่สิมาหาไปต้มพี่น้องเลย <coughs> ต้มใส่ถุง ไว้กิน ยามมันบ่มี ใช้
เอ๊ะ
เออ เก็บมาเก็บมา อืมมาเจอดงเห็ดนี่แหละนี่ เก็บมาโลกเจ้าฮะ ไฟสีถ่ายให้
มุนม่วนนำกันนะป่าลุง
หมูเก็บเห็ดละโงกเห็ดปวกเฮาเก็บเห็ดขมนี่แหละ เห็ดขมเห็ดหวายพี่น้องไอ้เพิ่นเอื้นได้หลายอย่าง บางคนก็ เพิ่งขมเออเนาะ นี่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  นี่ เก็บเอา
ไม่ไม่ปกไว้นำ
เอาโลดตีนมันก็ดี
หานะ
มันเคยมาดเก็บเห็ดลูกสาว ดึงเอาแต่ดอก ตีนเอาน้ำหลัง คักอีหลีเฮ้ย นี่ นี่
นี่หนีดิ มาแล้ว
อืม หันหัน พาลูกสาวออกมา หาอยู่หากลิ่นมัน ผักเขาเรียกว่าผ้ามาฝึกก่อนพี่น้องเอ้ย ผ้ามาฝึกมาฝน อืม หมอกไปเด้อหมอกเด้อถือเขาอันนั้นได้ฮะ นี่เบิ่งดูดิ เก็บเอาเบิ่ง มันบานคักแท้ ยังแข็งอยู่บ่ เบิ่ง ยกขึ้นเอาให้เห็นคานนั่นหน่อยเออ เดี๋ยวมาหนึ่งสองสาม อืม โอเคมันยังแข็งไม่เอามาโหลด ตีนบักใหญ่หนึ่ง เฮ้ย มาฮอดเดือนแล้วเฮ้ย
ตกหัวได้ใจเองเลย
เฮ้ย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 
สบายดีพี่น้องสบายดีป่าลุง
มาฮอดบักลุงแล้วมาฮอดบักหามลุงแล้ว
มากับประมาณนั้น
อืม สายลาดวันเอามาโชว์บังดูเห็ดเท่านั้นลูก
ผลงาน
เฮ็ดเจ้า
ไม่ได้ใส่ใช่
อืม
เฮ็ดเจ้า
ผลงานมื้อนี้ป้านี่ว่าสิหาฝากมาให้เจลองกินนำ
นี่
ไม่ได้กินดอกเจลองเอ้ย กันเป็นแบบนี้
มันเบิดแล้ว
เบิดก็เป็นเนาะ
มันออกสองมือ
เบิดก็เป็นพี่น้องเอ้ยนี่เด้นี่ พอได้แกงใส่หน่อไม้
ถึงกระเต๊ะ
อืม พอได้แกงใส่หน่อไม้มื้อนี้ก็ดีไปหากับลูกสาว
เดี๋ยวจิตตก
เอ๊ะจนมันเล่นน้ำลายแท้ลูกนี่ เหม็นหยังมาเล่นน้ำลายแท้อุ้ย
คนอารมณ์ดี
บ่ เฮ้ยมาเล่นน้ำลายแท้น่ะฮ่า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 
คนอารมณ์ดี
ฮ่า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 เจอโอเจอ
เราไม่ได้สบายดีทุกอะไร
เออ ทู ทูบางคำ ทู อาทู
ถุงดู
ทู ทู
มาในวันชีได้ทางหนึ่งมาคือเมื่อวาน
เนี่ยมันเบิดเนาะบางคำเนาะคนหาหลายเนาะ
เมื่อวานในเจ้ากันยังเอาโบเบิร์ดเลยเนาะ
มันบ่ มันบ่มีแต่พอหาเนาะเอ้าสมัครน้ำลายดิลูก
อืม
<laughs> เอ้ยสมัครน้ำลายเฮ้ยน้ำลายหะนะเฮ้ย
อืม
เฮ้ยน้ำลายหะนะ เฮ้ย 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 อะเกยเกย
เอออารมณ์ดีอารมณ์ดีนอนนอนอิ่ม
เฮ้ยเกย อืม เออเกย
นอนอิ่มอารมณ์ดีเบิ่งหนาคนนะ เบิ่งหนาด้วยฮะ
ทางใด
อืม
อืม
ยุงกิน
ยุงกินหมดกัด
จะนอนบัดเจวะ
สารพัด ไก่คือมาสอแถวว่าคือบ่ไปทางไหนเลยวะ
อันนี้ยินเสียงเจ้าเล่นหนังเงียบไปเลย
โอ้ย นี่นะบาทนี่สู้เฮ็ดในเฮือนก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยนี่ได้เฮ็ดในเฮือน จนมันบานมันนั่นน่ะเบิดแล้วเฮ็ดในเฮือน
เมื่อวานนี่ก็ไม่ได้เก็บ
สองมื้อแล้วบ่ได้เข้าไปเบิ่ง
ไม่ได้โหดอีก
อืม บ่ได้โฮดสองมื้อนี่ เฮ้ย เฮ้ยว่าหำ กินข้าวแล้วบ่ลูกกินนมแล้วบ่
ยังบ่กินยังจักอย่าง
เฮ้ กินข้าวกินนมแล้วบ
ป้อน่ข้าวเลยเด้พี่น้องเอ๋ยหาเดือนไป หาเดือนเท่าไหร่
กินข้าวกินนมแล้วบ
วันนี้วันที่สี่หาเดือน่สี่หาเดือนสี่มื้อ
อืม
หาเดือนสี่มื้อ
กินแล้วบ่
กินข้าวเลย
กินข้าวกินนมแล้วบ่บักหำเอ้ยเลียเบิ่งไก่พี่นุ
หิวข้าวแล้ว
เพิ่นเห็นไก่พี่น้องเพิ่นเลียเบิ่งไก่
เติมปากตึบๆเห็นเขาใหม่
บักหำอยากปิ้งไก่บ่ อะเด้อะเด้ไก่ซ้ออะเด้สิมาตอดกินเห็ด เอ้ยบักหำอยากปิ้งไก่บ่ลูกบ่
ให้เออหลัดป้อนข้าวเด้อ ให้เออหลัดป้อนข้าวเด้อ แกงใส่หน่อไม้มันแซ่บคือหยังนี่เดี๋ยวให้เพิ่นไปหาหน่อไม้มาแกงให้สิต้มน้ำถ่า
เออต้ม เพื่อนเฮานะพี่น้องเอ้ยห้อยแตกแล้วเห็นบ่
ทำใจ เพื่อนแม่ห้องบ่ยังแตะ บอกไปพี่เสีย แล้วเขาเห็นได้ดีได้ฮะ
อิหยังแตก
แตกวันนี้เลย แตกในขอบประตูเห็นไหมมันแง่ไปใส่เสา
มันชุดบ่เนี่ยนะ โอเคพี่น้องเอ้ย
ฮะฮะ
จบคลิปไว้ซั่นนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ฮะ ฮะ นั่นก่อน
เออสิไปใส่เบิ่งแม่กับน้องเพิ่นนะ เฮ็ดได้ได้น่ะนอนได้ได้แนวครับ เฮ้ย
มาเอาตีนอันขึ้นเทิงหัวผม
บ่ ฮาลูก นอนได้ได้อันน่ะ ลูกเอ้ยวางหาม บางหามลูก
ขนาดนอนเราซัก
บากลาเอ้ย
โอ้
เฮ้ยเอ้า
ผมไปอยู่หัวมันนอนอยู่โห
เฮ้ย เฮ้ย บากลาเอ้ย
นอนตีนกระหันอยู่
เฮ้ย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 
ตีนขาแป้นอนเด้อก่อน
บากลาเอ้ยนอนได้ได้น่ะเฮ้ย เฮ้ยเย็นมาเลย วะอากาศเย็นเนาะยามมื้อเช้าเนาะ อากาศเย็นอีหลี เสียนอนไปทางไหนสิ
เอานอนแป้ง
นอน นอนง่ายบ่
อ่านอนง่ายเบิดก่อนเขา
อ่านอนง่ายเอาน้องนอนง่ายมึงดูเบิ่งเอื้อยเสียน้องนอนง่ายเบิ่ง คอสิบ่ฮักสิบ่น้องเนี่ยเอาเบิ่งเบิ่ง เอาเบิ่งดูเบิ่งดูบังคับเอาเอื้อยหลัดเสียนอนง่ายเอาเอาเออ ทิมอื้อลงทิมอื้อลงเอ้ย ทิมอื้อนี่
เดี๋ยว เห็นไหม
เออเอื้อยลัดทิมอึลงเลยอันนั่นนั่นนั่น
อะไรไปนะน่ะ
อันเด อันเด สะลายมา
ให้พอปิ้นก็ได้
สะลาย
เอาได้แล้ว
สะลายเนาะบักคำเนาะเอื้อยลัดนี่
บ่ก่อยนอนหงายเลยเด้อบาดเบิ่งมือจะนะ มือจะนั่นอ่ะ นอนลง
ฮึบ ฮึบเออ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 
รอบสอง รอบสองสิทันน้องก็ได้อะสิทันน้องก็ได้น้องสิหงายก่อนเดี๋ยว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 ยันทัน
หัวตกหมอนเลย
เอื้อยันบ่ทัน
อืม
เอาใส่ขวดมอนให้น้องดิ เออ ป้อนเขาใส่นมเลยได้พี่น้องเลย เอาใส่ขวดนมรดก้อยแล้วแล้ว
อืม อืม
ดูดกินคือนมนี่โลด
เออ
ให้กินก็ให้กินมาลายดอกบวงหนึ่ง บวงหนึ่ง กินหน่อย กินเสาแรง จริงหมอก็อิ่มดอก <laughs> หักบ่ให้กินหลาย ให้กินพออุ่นท้องแล้ว
คลิปนี่กาเบิ่งรวมๆพี่น้องเอ้ยเนาะตั้งแต่อยู่โคกอยู่ป่าพุ่นแหละจนมาฮอดเฮือน แถมมันบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งอีกครับไปเก็บเห็ดในฟาร์ม
ก้มเลย
เนาะ
ไปถ่ายใช่กินบ่ได้ลืม
ไม่ได้ถ่าย ลืมบ่ได้ถ่ายคนหวยพร้อมไปหาเห็ดบ่ได้มื้อนี้ก็เลย จักปีสังพี่น้องเอ้ยคนกะลายเนี่ยต่อคนอยู่ในโคกนะสามารถบุญมื้อนี้นะ แตกสดเสียดสดเสียดอยู่ไปทางใดก็ดี
เฮ้ยเขาเขาหัวเห็นแล้วก็ของเขาเลยไปหรือว่า
เออเขาเอาเฮ็ดออก เฮาจนปบเอาซื่อๆคนนะเฮาบ่เฮาบ่เฮาบ่ไหวแหละเฮาบ่กล้าสู้หน้าเฮาจนปบ เนาะลาดาวัน
เอาอีหยัง
ฮะ เอาหยัง
ได้เบิดเลย
เบิดเลย เบิดกะซ้ำนั่นแหละเฮ้ยไปแสกินหลายแท้ <laughs> ยังบ่ให้กินหลาย ไม่ไล่ว่ะ ยังบ่ให้เจ้ากินหลายเด้อบักคำเด้อ
อืม
ให้กินนมหลายๆเอาก่อนไม่ไล่ว่ะ โอเคพี่น้องเอ้ย เอาเราไปจากพี่น้องจบคลิปไปเพียงส่ำนี้แหละเนาะขอบคุญขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเก่าพี่น้องเอ้ยไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะไปแล้วสำบายดีสำบายดี
ไว้ดีกว่า